สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ แม่ Nong Wray ก็มานาค่ะทุกคนคะนี่ค่ะ ตอนนี้ก็พาทุกคนนะคะมาชมท้องไร่ท้องนานะคะ ข้าวของเรานั่นเองนะคะ ตอนนี้นะคะ ข้าวแม่ Nong Wray สุกก่อนเขาแล้วค่ะทุกคนคะนี่ค่ะ สุกแล้วนะคะ ส่วนรอบๆนะคะของญาติฝั่งนู้นนะคะเนาะแล้วก็ทางทางด้านหลังของแม่ Nong Wray นะคะ ทุกคนคะยังไม่สุกนะคะ ก็มีของแม่ Nong Wray ค่ะ ทุกคนคะก็เรียกว่าตั้งแต่ขี่มอเตอร์ไซค์มานะคะ ก็ยังเขียวอยู่ค่ะทุกคนส่วนของเรานะคะ สุกแล้วค่ะนี่นะคะ ก็เป็นภาพบรรยากาศณตอนนี้นะคะ ตอนนี้ก็มีลมเรียกว่าลมหนาวมาด้วยค่ะทุกคน ตอนนี้ข้าวของแม่ Nong Wray นะคะ ก็ นี่ค่ะทุกคนล้มแล้วนะคะล้มแล้วเนาะนี่นะคะ ก็ถือว่าปีนี้นะคะก็ได้ ได้เกี่ยวค่อนข้างเร็วค่ะทุกคนคะเนาะแล้วแม่ Nong Wray คิดว่า ไม่กี่วันนี้นะคะ ก็จะต้องเกี่ยวแล้วค่ะทุกคนคะเพราะว่าแม่ Nong Wray นะคะทำนามาสามปีแล้วเนาะเราเห็นเอ่อเรียกว่า ทุกอย่างนะคะที่เรา พบเจอมานะคะ เราก็จะเรียกว่านำมาเป็นบทเรียนค่ะทุกคนคะรอบปีนี้นะคะ เราจะไม่ไว้จนข้าวแบบ สุกงอมค่ะทุกคนแล้วก็ไม่เรียกว่า เมล็ดข้าวหายไปเหมือนปีที่แล้วนะคะ ทุกคนคะปีนี้นะคะของเราสุกเร็วนะคะ เราก็จะเกี่ยวเร็วเลยค่ะทุกคนคะ ปีที่แล้วนะคะของแม่ Nong Wray ค่อนข้างจะ เรียกว่า สุกจนงอมค่ะทุกคนคะก็คือน้ำก็เยอะด้วยนะคะ ปีที่แล้วเนาะน้ำมีเยอะด้วยแล้วก็เรียกว่าต้นข้าวอะค่ะ นอนไปกับน้ำเลยนะคะ ทุกคนคะแล้วก็จะเหลือค่อนข้างเรียกว่าเม็ดข้าวน้อยค่ะ ทุกคนคะปีนี้เราเอาใหม่นะคะ เราก็ปรับเปลี่ยนนะคะ ในเมื่อข้าวเราสุกไวนะคะ ก็ช่วงนี้แม่ Nong Wray สังเกตว่าไปหลายๆที่ก็เริ่มมีสุกบ้างแล้วนะคะ บางท่านก็มีเกี่ยวไปแล้วบ้างแล้วด้วยเนาะแล้วก็ปีนี้ก็สุกไวแบบนี้ แต่ว่าก็ก่อนเขาเลยนะคะ ไม่แน่ใจว่าจะหารถ ง่ายไหมนะคะ ยากไหมเนาะเพราะว่าเจ้าเดียวนะคะ เขาจะมาให้เราไหมนะคะ ก็เดี๋ยวต้องเอ่อเรียกว่ารอดูค่ะทุกคนเนาะเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นกันค่ะทุกคนคะ นี่นะคะ ตรงขอบทางนะคะ ก็เรียกว่าจะมีต้นไม้ค่อนข้างเยอะค่ะทุกคนคะ นี่ค่ะ ฝั่งนี้นะคะก็ เรียกว่า ล้มเหมือนกันค่ะทุกคนล้มเหมือนกันเนาะ เดี๋ยวเราจะข้ามไปฝั่งนู้นนิดนึงค่ะ โอ้นี่ค่ะทุกคนในน้ำมีปลาในน้ำมีปลานะคะ แต่ว่าจะเป็นปลาตัวเล็กๆค่ะทุกคนคะนี่นะคะ โอ้ยทุกคนคะบรรยากาศดีมากๆค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวแม่ Nong Wray จะพาทุกคนเดินเข้าไปด้านในเนาะเดี๋ยวไปดูกันนะคะ ตอนนี้แม่เมื่อกี้แม่ Nong Wray เนี่ยมาส่ง Nong Wray มาโรงเรียนนะคะทุกคนแล้วก็เลยเอ่อ เรียกว่ามาต่อด้วยการยืมมอเตอร์ไซค์ของหลานมานะคะทุกคนคะเพื่อที่จะเข้ามาในนาของเรานั่นเองนะคะเพราะว่า มอเตอร์ถ้าเป็นรถคันใหญ่ก็จะลงมาตรงนั้นค่อนข้างยากค่ะทุกคน นี่นะคะ ลมชิวๆเลยค่ะ ปีนี้ก็ถือว่าประทับใจนิดนึงค่ะจากปีที่แล้วนะคะเนาะเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยข้าวบางมากๆนะคะข้าวบางมาก แต่ปีนี้ก็ ค่อนข้างหนาเนาะแล้วก็รวงก็ ด้านขอบๆตรงนี้ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะคะทุกคน ต้นน้อยๆแล้วก็เรียกว่าค่อนข้างหนาแล้วก็รวงไม่ค่อยใหญ่ แต่ก็น่าจะได้ผลผลิต มากกว่าปีที่แล้วนะคะเพราะว่าปีที่แล้วเราก็เรียกว่าไว้จนสุกงอมด้วยค่ะทุกคนคะ นี่ค่ะทุกคน อ่าเดินมานะโอ้โหหญ้าหญ้าเยอะเลยค่ะทุกคนในคันนานะคะ นี่ค่ะปีนี้เราก็จะได้เกี่ยวแถวนี้นะคะก่อนเขาเลยค่ะทุกคนเพราะว่าข้าวเราสุกแล้ว อืมบางพื้นที่ บางนานะคะขอบขอบก็น้ำไม่ค่อยมีเนาะ นี่ค่ะทุกคน เหลืองอร่าม เต็มท้องทุ่งแล้วจ้า บรรยากาศดีมากๆค่ะทุกคนตอนนี้แดดค่อนข้างออกเยอะมากๆนะคะเอ่อมีเรียกว่าร้อนร้อนแดดนะคะแต่ว่ายังมีลมนะคะลมหนาวนะคะทุกคน ก็พัดมานะคะค่อนข้างจะทำให้เราเอ่อเรียกว่าเย็นนะคะสดชื่นกับบรรยากาศท้องไร่ท้องนาค่ะทุกคน เดี๋ยวเดินไปอีกนิดนึงเนาะ ตั๊กแตนเยอะเลยค่ะทุกคนคะ โหฝั่งนี้ก็ล้มเหมือนกันค่ะทุกคน เดี๋ยวนะคะแม่ Nong Wray จะให้ดูอีกนาฝั่งนี้นะคะเนาะเริ่มล้มแล้วเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะตรงนี้ก็เริ่มล้มแล้วเนาะ แต่ว่ายุคสมัยปัจจุบันนะคะทุกคนก็ใช้รถเกี่ยวเนาะปีที่แล้วที่ข้าวสุกงอมแล้วก็นอนราบไปกับน้ำนะคะทุกคน เขาก็สามารถเรียกว่าเจ้าปีที่แล้วที่แม่ Nong Wray ให้เขามาเกี่ยวให้นะคะ เรียกว่าเอ่อเรามามาดูด้วยเราก็รู้สึกประทับใจนะคะ ปีที่แล้วเนาะเขาเกี่ยวให้แม่ Nong Wray แบบทำได้ดีมากค่ะ เขาก็ค่อยๆไปนะคะ แล้วก็เก็บ เอ่อเก็บแบบทุกกระเบียดนิ้วเลยค่ะทุกคนนอกจากขอบขอบที่ไปไม่ได้จริงๆอะเนาะแต่ว่าก็คือเขาทำได้ดีมากๆนะคะ ขนาดข้าวของเราที่นอนราบไปเลยนะคะ เขาก็เรียกว่าค่อยๆทำไปนะคะ เขาก็ตั้งใจมากๆนะคะเนาะ นี่ค่ะทุกคนตรงนี้ก็ล้มไปแล้วนะคะเนาะ โอ้ฝั่งนี้ด้วยค่ะทุกคน ฝั่งนี้ก็มีล้มนิดๆหน่อยๆค่ะ ก็มีล้มฝั่งนู้นด้วยค่ะทุกคน ฝั่งนู้นด้วยเนาะ นี่ค่ะทุกคน ก็จะได้เกี่ยวข้าวแล้วจ้านะคะ นี่ค่ะ ดูรวงข้าว ไม่รู้ว่าปีนี้นะคะ ราคาข้าวจะเป็นอย่างไรเนาะ นี่ค่ะทุกคน ชาวนาก็ไม่ใช่ง่ายๆเลยนะคะทุกคน พอเกี่ยวรถแล้วนะคะ รู้สึกสะดวกสบายนะคะ แต่ว่าเราต้องไปตากข้าวอีกนะคะ แม่ Nong Wray ก็ ได้ทำนาตั้งแต่ตอนเริ่มมี Nong Wray ด้วยค่ะทุกคน ก็รู้สึกว่า มันก็ค่อนข้างยากนิดนึงนะคะ ถ้าเกิดว่าช่วงที่เราตากข้าวแล้วมีฝนนะคะ ทุกคน โอ้โห ชาวนานะคะ วิ่งเก็บข้าวกันนะคะโอ้ยบางทีก็วิ่งหาอะไรมาปิดกันนะคะ ทุกคนคะ นี่ค่ะทุกคนก็เดี๋ยวแม่ Nong Wray จะหมุนภาพรอบๆนะคะ ให้ได้รับชมกันนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่คอยสนับสนุนนะคะ แม่ Nong Wray มาโดยตลอดนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกิ้งกิ้งนะคะ เพื่อแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวแม่เดี๋ยววันนี้นะคะ แม่ Nong Wray จะขอตัวไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า